สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ ช่ององุ่นที่ออสเตรเลียนะครับเนาะ ก็มาอัปเดต งานองุ่นที่ออสเตรเลียให้เพื่อนๆดูครับ กับ องุ่นก็ออกดอกแล้วครับเนาะ ก็ช่วงนี้ก็งานองุ่นก็ไม่ค่อยเยอะครับ ก็อยู่ช่วงในการสเปรย์ องุ่นนะครับเนาะแล้วก็ดูแลต้นองุ่นครับเนาะ ก็วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูวิธีการ ดูแลต้นองุ่นครับ ก็ การตัดชักเกอร์นะครับเนาะก็คือการตัดกิ่งที่ไม่จำเป็นออกครับเนาะ เพื่อ ให้องุ่น ได้รับอาหารที่สมบูรณ์นะครับเนาะไม่มี กิ่งที่มาแย่งอาหารนะครับเนาะ ก็เดินตัดกันไปครับ นะครับ เดินตัดออกจากต้นครับ เพื่อไม่ให้องุ่นแย่งอาหาร จากไอ้ข้างบนนะครับเนาะ ก็สิ่งที่ไม่กิ่งที่ไม่จำเป็นนะครับเนาะก็อยู่ใต้ต้นเยอะแยะครับ ก็ไม่สามารถ เก็บไว้ได้นะครับเนาะต้องตัดทิ้งให้หมดครับ นี่ครับ มาดูวิธีการตัดครับ นี่ครับ ก็คุยคุยคุยกันหน่อยครับเนาะ นี่ครับ ก็หามันจะโผล่มาจาก ใต้ดินนะครับเนาะ ก็ อาจจะเป็นของ rootstock ครับเนาะใบก็จะแตกต่างกันครับ นี่คือองุ่นป่านะครับเนาะ องุ่นป่าที่ไม่สามารถออกดอกได้ไม่สามารถติดลูกได้นะครับเนาะ ก็ใบก็จะแตกต่างสีก็จะแตกต่างกันครับ เปรียบเทียบกับองุ่นต้นพันธุ์นะครับเนาะ นี่ครับ คนละอย่างนะครับเนาะ พวกนี้ไม่สามารถให้ลูกได้นะครับ ก็ต้องตัดทิ้งนะครับเนาะไม่ให้มันแย่งอาหารนะครับเนาะ ก็ตัดทิ้งครับ ก็พยายามตัดออกให้หมดครับ ถ้าเขาตัดออกไปแล้วเขาก็ไม่มีอะไรมาแย่งอาหารก็องุ่นก็จะสมบูรณ์นะครับเนาะ ดอกอะไรก็จะติดได้สมบูรณ์นะครับ แล้วก็เดิน ประคองลวดไปด้วยครับลวดครับเนาะ ลวดที่เพิ่งทำเสร็จนะครับเนาะ ประคองเรียบร้อยครับ เมื่อก่อนมันก็อยู่ข้างล่างครับ อยู่ใต้อยู่พื้นดินนะครับเนาะ เวลาองุ่นยาวขึ้นเราก็ยกจาก ข้างล่างขึ้นมาไว้ข้างบนนะครับเนาะ เพื่อล็อกไว้ตามที่เราตีตะปูไว้ล็อกนะครับ ก็ประคองไว้ให้ครับเผื่อลมมา ไม่ให้กิ่งองุ่นหักครับเนาะ ไม่ให้องุ่นหักครับ เดี๋ยวอีกหน่อยยาวขึ้นไปอีกหน่อยก็ ใช้เส้นล่างครับ เส้นล่างนี่ครับ ยกขึ้นมาไว้อีก ข้างบนประมาณนี้ครับ เพื่อไม่ให้ลมพัดนะครับเนาะลมพัดก็ กิ่งองุ่นจะไม่ได้หักครับจะไม่ได้ล้มนะครับเนาะ นี่ครับก็จะมี step ของตะปูครับเนาะ นี่ขั้นแรกครับ ขั้นสองครับเนาะ แล้วก็ขั้นสุดท้ายครับองุ่นก็จะยาวขึ้นไปสูงขึ้นไปจนถึงหัวเสานะครับเนาะหัวเสาไม้ครับนี่ครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงครับ ครึ่งเดียวอยู่นะครับเนาะ ก็องุ่นก็จะเริ่มเป็นพวงครับ ก็จะเริ่มเติบโตเจริญเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเนาะ ลูกก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับเนาะน้ำหนักก็จะเยอะขึ้นนะครับเนาะ การประคองการทำให้แข็งแรงก็มีส่วนสำคัญนะครับ ช่วงนี้งานฟาร์มองุ่นก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายครับก็ดูแลต้นองุ่นแล้วก็ ดูแลเรื่องปุ๋ยเรื่องสเปรย์เรื่องน้ำกันไปครับ ก็หลังจาก pruning มาได้ 2-3 เดือนนะครับเนาะ ก็องุ่นก็ยาวประมาณนี้ครับ ก็แล้วแต่พันธุ์แล้วแต่สายพันธุ์นะครับเนาะ ก็แล้วแต่สายพันธุ์แล้วแต่การดูแลนะครับเนาะ แล้วแต่อากาศของแต่ละที่ครับ นี่ครับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เห็นดอกองุ่นนะครับเนาะ นี่ครับ อีกหน่อยก็จะเป็นพวงครับ ก็อีกหน่อยก็พวงเต็มก็จะประมาณหนึ่ง ขนาดนี้ครับหนึ่งพวง ก็องุ่นไวน์นะครับจะพวงไม่ใหญ่ครับไม่เหมือนองุ่นกินนะครับเนาะ องุ่นกินจะใหญ่แต่องุ่นไวน์จะมีพวงจำนวนมากครับ จะใช้พวงจำนวนมากครับนี่คือดอกครับยังไม่สลัดนะครับเนาะ ก็ช่วงนี้ก็ต้องสเปรย์จะพวก ผสมเกสรนะครับเนาะ จะเพิ่งสเปรย์เสร็จไปครับ ประมาณ 3-4 วันที่ผ่านมา และอีกหน่อยก็สเปรย์ไปเรื่อยๆครับ ช่วงนี้เป็นงานสเปรย์ส่วนมากครับ ก็สเปรย์บำรุงสเปรย์ทุกอย่างครับ แมลงด้วยครับเนาะ ก็เป็นการองุ่นที่ต้องใช้สารเคมีเยอะหน่อยครับ แล้วก็อีกงานหนึ่งก็ดึงตรงพวก ตรง คอองุ่นครับเนาะนี่ครับ เพื่อให้เปิดแสงเปิดลมนะครับเนาะ อีกหน่อยองุ่น ตรงคอองุ่นนี้จะมีจำนวนมากครับจะเกิดเชื้อรานะครับเนาะก็ต้องเปิดแสงออกครับ เปิดแสงดึงกิ่งออกนะครับเนาะ อย่างพวกที่ชูดที่ไม่มีลูกครับนี่ครับจะไม่มีลูกนะครับ ชูดพวกนี้เราก็ต้องดึงทิ้งนะครับ ครับก็เก็บรายละเอียดของเขาครับช่วงนี้ครับไม่มีอะไรมากครับ ก็ทำ ชักเกอร์ไปด้วย ยกลวดไปด้วยแล้วก็ดูแล ต้นไปด้วยครับเนาะ แต่ช่วงนี้บางฟาร์มก็ ปลูกไปด้วยครับเนาะปลูกต้นเล็กครับเนาะเพราะช่วงนี้อากาศร้อนครับ ทุกอย่างก็งอกเงยครับ เดี๋ยวรายละเอียดของการงานปลูกอะไรก็ติดตามครับ ก็ผมเคยทำที่คลิปเป็นนิดๆครับเนาะ ก็เพื่อนๆคนไหนที่สนใจปลูกองุ่นที่บ้านเราครับก็ศึกษาไว้ได้ครับเนาะ ก็มีคลิปออกมาให้ดูเรื่อยๆครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับเนาะ พบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ